รายการนี้สามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ
เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย CP โบโลน่ากินแบบไหนก็เพลิน มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นและซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนค่ะเรายังชมชอบชิมกับร้านอาหารเทเรส 61 ซึ่งถือว่าเป็นร้านลูกของร้านอาหารผ่องศรีอยู่ที่ไทม์สแควร์นิวยอร์กสหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะแต่ว่าร้านเทเรส 61 ไม่ได้อยู่ที่สหรัฐอเมริกาค่ะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ที่รามอินทรากิโลเมตรที่ 11 นะคะสามารถเดินทางมาทานได้ทุกวันเลยดิฉันยังอยู่กับพี่อ๋อยคุณเกตมุกกุลชนซึ่งเป็นผู้จัดการใหญ่ของร้านเทเรส 61 นั่นเองสวัสดีค่ะพี่อ๋อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทานอาหารที่นี่กันมา3มื้อแล้ว3 รายการด้วยกันอร่อยมาก
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทุกรายการเมื่อวานเขาหยกก็ไม่น่าเชื่อหมู3ชั้นมันขนาดนั้นนี่จะทานแล้วมันไม่มันเลย
ค่ะ
วันนี้เมนูที่พี่อ๋อยแนะนำก็คือ
ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ดิฉันเชื่อว่าร้านส่วนใหญ่มีโดยเฉพาะร้านอาหารจีนปลากระพงนึ่งซีอิ๊วแต่ความแตกต่างของปลากระพงนึ่งซีอิ๊วที่เทเรส
ค่ะ ค่ะ
61 คืออะไรคะ
เราใช้ปลาเป็นๆเลยนะคะแล้วก็คัดบ่อ
ใช้ปลาเป็น
สำคัญที่เราคัดบ่อ
คัดบ่อแปลว่า
เราเลือกบ่อ บางบ่อเนี่ยอาจจะมีกลิ่นของดินของเราอันเนี้ย เดี๋ยวคุณหญิงลองชิมดู จะมีไม่มีกลิ่นดิน มันเป็นน้ำกร่อยก็จริง แต่ว่ามันจะหนึ่งสดอยู่แล้ว สองเนี่ยกลิ่นตัวนั้นจะหายไป เพราะงั้นที่เนี่ยจะขายดีมาก
อ๋อมันอยู่ที่วิธีการเลี้ยงเพราะฉะนั้นเรา
ค่ะวิธีการเลี้ยง เราคัด
คัดตั้งแต่บ่อเลย
ตั้งแต่บ่อเลยค่ะ แล้วก็มา
อ๋อ
ไว้ให้เป็นๆนะคะ มาเลี้ยงเป็นแล้วก็ถึงเวลาแขกสั่งปั๊บก็จะทันทีสดก็อีกอย่างก็คือ
ค่ะค่ะค่ะ สดเลย
วิธีการนึ่ง เราก็มีหม้อที่ เป็นอุณหภูมิที่พอดีพอดีนะคะ คือปลาเนี่ยถ้านึ่งเร็วเกินไป มันก็จะสุกแบบไม่เข้าเนื้อนะคะ มันก็จะเป็นอะไรที่เหม็นคาว
เหม็นคาวใช่
อันนี้ไฟดีมากค่ะ
ปลาสุกไม่ดีเนี่ยเหม็นคาว
ค่ะ อันนี้สุกเสมอ
จริง
สุกเสมอเลย
ค่ะ
เพราะว่าที่นึ่งเราเครื่องนึ่งของเรา คัดแล้วอย่างดีนะคะ
อ๋อโอ้การนึ่งนี่ก็พิถีพิถัน
ตัวนึ่ง สำคัญนะคะสำคัญต้องนึ่งให้พอดีเวลา พอดีเวลาความร้อนต้องพอดีด้วยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วก็คัด
จะทำให้ไม่คาวเพราะว่าถ้าปลานึ่งไม่ดี1แข็งไป
ฮะ แข็งไปแล้วก็
2หรือไม่สุก
ค่ะไม่สุกสุกแต่ข้างนอกข้างในค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็ 3ก็คือมีกลิ่น มีกลิ่นคาวอีกเพราะฉะนั้นเมนูปลาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเมนูวัดฝีมือของแม่ครัว
ค่ะ ค่ะ
ว่าจะฝีมือดีขนาดไหนอันนี้คือความพิเศษของปลานึ่งซีอิ๊วที่นี่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะลองชิมลองชิม อะไรอ้ำนะคะ ปลาสดค่ะ เนื้อปลาโอเคเลย หอมเลยอะค่ะ แล้วใส่น้ำมันงานี่
ค่ะ
หอมทานอาหารคาวกันมา หลายวัน
ค่ะ
พรุ่งนี้แนะนำอะไรดีคะ
อาหารที่นี่ขอพรุ่งนี้ขอแนะนำของหวานเป็นเค้กนะคะเพราะเค้กเรามีเบเกอรี่เองค่ะ
งั้นพรุ่งนี้มาติดตามกันก็แล้วกันเบเกอรี่ของร้านเทเรส 61 จะอร่อยกันขนาดไหนสิริบูรณ์ชวนชิมแน่นอนค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับคุณน้อยเกตมุกกุลชนนะคะผู้จัดการใหญ่ของร้านเทเรส 61 ขอบคุณค่ะพี่อ๋อยค่ะอย่าลืมแวะมาชิมได้รามอินทรากิโลเมตร
สวัสดีค่ะ
11 วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
บริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชน สร้างปรากฏการณ์ครั้งแรกให้ตลาดโบโลนากับแคมเปญ CP เพลินโนมินอน ปรากฏการณ์ความเพลินกับ CP โบโลนากินแบบไหนก็เพลิน ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ผู้บริโภคและคนรุ่นใหม่ในทุกมื้อ ไม่ว่าจะทานเป็นมื้อหลัก อาหารว่างระหว่างวัน ทานรองท้อง หรือว่าทานเพลินๆระหว่างกิจกรรม สะดวกทานง่ายได้ทุกที่ ทั้งแบบพับ แบบม้วน แบบร้อน หรือว่าแบบเย็น ก็อร่อยเพลินกันได้ทุกสไตล์ พร้อมเปิดตัวโบโลน่ารสชาติใหม่ CP แฮมโบโลน่าพิซซ่าที่อัดแน่นด้วยเครื่องพิซซ่าคลุกเคล้าเครื่องเทศออริกาโนถึงรสพิซซ่าเต็มๆคำ มีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา โดยมีพรีเซนเตอร์สุดเกรียนบอยปกรณ์ดาราสาวสุดฮากุ๊บกิ๊บและนักแสดงนำจากเรื่อง Love Sick มาร่วมสร้างปรากฏการณ์ความเพลินในงาน เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับดังสนั่นทั่วทั้งสยามสแควร์วันกันเลยล่ะค่ะ
สุดยอดอาหารกับครัวอาเซียน
เมื่อสองผู้ผลิตสื่อสร้างสรรค์คุณภาพโคจรมาพบกันกับหลากหลายเรื่องราวสารพันที่คุณอาจยังไม่เคยรู้ พบกันวันอาทิตย์ ทุกวันอาทิตย์เวลา 19:30 น.ทางสถานีข่าวโทรทัศน์ TNN 24